อำนาจมหาสงกรานต์ได้เกิดขึ้นแล้วจ้าในฝั่งไทย งานนี้บอกเลยค่ะว่าข้างๆ รอบข้างประเทศไทยต้องมีดิ้นแน่นอน ล่าสุดบุคคลที่ชอบเคลมงานเทศกาลอะไรต่างๆ งานนี้ต้องมีหน้าหงายเลยนะทุกคนค่ะ เพิ่งจะเริ่มวันสงกรานต์แต่ประเทศไทยจัดงานยิ่งใหญ่อลังการมากนะทุกคน อย่างที่หลายๆ คนหลายๆ ท่านได้เห็นไปแล้วว่าแค่แห่นางสงกรานต์ยังผู้คนมากล้นเหลือหลายนะคะ หนำซ้ำนะทุกคนที่ท้องสนามหลวงไม่ว่าจะเป็นสถานที่สำคัญต่างๆ ในไทยเนี่ยเริ่มจัดสงกรานต์กันอย่างคึกคื้นเลย ทั้งภายในและก็ภายนอกแห่กันเข้ามาดูงานเทศกาลสงกรานต์เพิ่งจะเริ่มขึ้นเองนะทุกคน ยังบ่แม่นวันสงกรานต์เนาะ จะเป็นแนวใดนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปไปพร้อมๆ กันนะทุกคนทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปแพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านจ้ะ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาเช่นเก่าเช่นเคยทุกคนทุกท่านค่ะ เอาจริงๆ นะทุกคน คือตื่นเต้นมากกับช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะ เพราะว่าคือแพรวาก็ไม่ได้เล่นสงกรานต์มาหลายปีแล้วนะ คือปีที่แล้วเนี่ยขึ้นไปไทยใช่ไหมคะ ไปแล้วก็เราก็คิดว่าจะได้เล่นสงกรานต์แหละ แต่พอไปเห็นงานที่ได้ทำแล้วทุกคน คืองานเยอะมาก ก็เลยไม่ได้หยุดไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนเลย ปีนี้ก็แอบคิดไว้นะ ว่าจะมีโอกาสได้ขึ้นไปเล่นสงกรานต์ที่ไทยไหม แต่สุดท้ายไม่ได้ไปค่ะทุกคนค่ะ ก็ได้แต่ดูคลิปเหล่ายูทูบเบอร์ทางฝั่งไทยเนาะ ที่เป็นคนลาวด้วยกันนะทุกคน ไปถ่ายคอนเทนต์ ไปเที่ยวสงกรานต์ แล้วก็ได้ถ่ายคอนเทนต์มาให้ดู คือแบบ อื้อหือ คือที่สุดของที่สุดเลยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปไปพร้อมๆ กันนะคะ ขออนุญาตคลิปต้นฉบับจากบ่าวเกลียง Channel นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งไปพร้อมๆ กันเลยจ้า
นะครับพี่ๆ วันที่ 10 เมษายน 2568 นะครับ สังเกตว่านะครับ ช่วงทุ่มหนึ่งนักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆ นะครับ เข้าไปชมที่อุโมงค์สายน้ำแห่งนี้นะครับ ว่าจะอลังการขนาดไหนนะครับ คนหลั่งไหลเข้าออกสุดยอดนะครับ วันนี้เยอะสุดๆ ที่นี่นะครับ เยอะมากๆ เต็มเลยนะครับ เดินเข้าไปไม่ได้นะครับ บ่าวกะเหรี่ยงกลัวนะครับ กล้องผมเปียกนะครับ เพราะกล้องผมไม่กันน้ำนะครับ ก็เล่นน้ำอยู่ ผมจะถ่ายรอบๆ นะครับ เบิ่งชาวต่างชาติเพิ่นมีความสุขนะครับ เมื่อมาเที่ยวเมืองไทย ห้างแทบแตกของจริงนะครับห้างแทบแตกของจริง ที่ไหนก็ไม่เท่าเมืองไทยแล้วแบบนี้ สุดอลังการงานสร้าง มหาสงกรานต์ระดับโลกนะครับ แล้วพี่ โอ้ยนะครับ วันแรกยังขนาดนี้แล้ววันต่อไปจะขนาดไหน นะครับทางเข้าห้าง เกินคำบรรยายนะครับ ต่างชาติเขาสอบนะครับพี่ๆ เยอะจริงๆนะครับได้ครับ <laughs> บ่าวนัดครับพี่บ่าวนัดก็มานะครับ สบายดีเด้อบ่าวนัดนะครับ
ขอขอบคุณที่รับชมการแสดงระบำสายน้ำ
ต่างชาติโตมือสนั่นเลยนะครับ
และพบกับรอบถัดไปในเวลา 20 นาฬิกา ขอบคุณค่ะ
เยอะเกินคำบรรยายครับพี่ๆ วันนี้ แทบไม่เชื่อสายตานะครับ
感谢大家观看。
บนประตูทางเขาครับพี่ๆบางคนก็อยากออกบางคนก็อยากเข้าครับ
晚上8点。
แทบไม่อยากเชื่อสายตานะครับ ทางบ้านบอกสงกรานต์ประเทศไทยไม่มีนักท่องเที่ยวมาดูความจริงนะครับ เบิ่งเอาเด้อนะครับผู้ใดที่บอกประเทศไทยไม่มีนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่แหละของจริงนะครับไม่ใช่ภาพ AI นะครับพี่ๆ ของจริงประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวเยอะล้นหลาม ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับฝรั่งหอบลูกหอบหลานมาเที่ยว เกิดอะไรขึ้นที่นี่ประเทศไทยนะครับ ทำไมนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาขนาดนี้นะครับ อ๋อ ครับไม่ได้มีแต่ทางเขาครับพี่ๆไม่ได้มีแต่ทางเขาครับ ตรงนั้นก็จะเป็นงานคอนเสิร์ตนะครับตรงนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยว รอลงเรือดินเนอร์นะครับ จะว่าข้างในนี่บอกไว้เลยอลังการ เยอะนะครับ บางคนกำลังไหลกันมาเรือมาส่งทางท่าเรือสี่พระยา ครับไม่ได้มีแต่ทางเขาครับพี่ๆไม่ได้มีแต่ทางเขาครับ ตรงนั้นก็จะเป็นงานคอนเสิร์ตนะครับตรงนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยว รอลงเรือดินเนอร์นะครับ จะว่าข้างในนี่บอกไว้เลยอลังการ เยอะนะครับ บางคนกำลังไหลกันมาเรือมาส่งทางท่าเรือสี่พระยานะครับ มหาสงกรานต์สถานโลก ของจริงประเทศไทยนะครับเป็นเรื่องของออนซ่อนจริงๆนะครับนักท่องเที่ยว เขาไม่กลัวไม่สะทกสะท้านนะครับแผ่นดินไหวประเทศไทยไม่มีผลกระทบนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติยังคงหลั่งไหลกันมาแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ เยอะสุดๆมาทำสงครามสายน้ำตรงนี้นะครับ เยอะนะครับหลังจากระบำน้ำพุจบไปก็หลั่งไหลเข้าไปในนี่ นะครับ ภาพจริงบรรยากาศสงกรานต์ที่ไอคอนสยามนะครับ 10 เมษายน 2568 นะครับ ถ้าวัน จริงๆจะขนาดไหนนะครับพี่ๆ โอ้ยนะครับแล้วเบิ่งน้ำกัน เกินคำบรรยายเกินคำบรรยายนะครับ ข้างนอกขนาดนี้ข้างในจะขนาดไหนนะครับ โอ้เดือดทุ่มหนึ่งหลั่งไหลกันมาห่างแทบแตก ไปเขาไปเบิ่งข้างในกัน นะครับ มีอุโมงค์สายน้ำแบบนี้เลย ข้างในเป็นแบบนี้นะครับในห้างหลั่งไหลออกมามีแต่พลังทั้งนั้นมหาสงกรานต์ ระดับโลกโอ้ ล้นหลามล้นหลามนะครับ ประเทศไทยเท่านั้นที่มีแบบนี้ ที่อื่นไม่มีแน่นอนมีก็ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ประเทศไทยนะครับเต็มไปด้วยชาวต่างชาติ ต่างชาติเขาเชื่อมั่นนะครับสงกรานต์ประเทศไทยนะครับข้างบ้านซิงไทยเปิดแต่ไทยไม่มีผลกระทบนะครับ นักท่องเที่ยวเขาชอบที่สงกรานต์ประเทศไทยมากกว่า มาแบบนี้นะครับประเทศไทยโกยเงินมหาศาลนะครับรายได้ช่วงสงกรานต์ เยอะสดๆเห็นบ่ หลั่งไหลออกหลั่งไหลเข้านะครับหน้าตามีแต่ฝรั่งต่างชาตินะครับเที่ยวแล้วนะครับก็กินข้าวกินอาหารนะครับเพราะว่าทุกคนมาต้องใช้จ่ายนะครับ เอาทองมาตลอดครับพี่ๆ ต้องใช้จ่ายที่พักเช่าแบบนี้นะครับ โอ้โห รายได้มหาศาลนะครับเทศกาลสงกรานต์ คนไทยรับทรัพย์เต็มๆนะครับ ยินดีตามประเทศไทยนะครับที่มีนักท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ ตรงสุขสยามก็หลั่งไหลมาแบบนี้เลยนะครับ
นั่นแล้วเนาะค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ ก็ได้เบิ่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อู้ อันนี้คือเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ แต่ผู้คนมาเยอะมาก อย่างที่น้องแพรวาได้เกริ่นไปต้นๆ คลิปนะคะ ว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงได้อยากมาเที่ยวประเทศไทยมากขนาดนี้ และเข้ามาเรื่อยๆ เลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไร หนึ่งคือเรื่องความสะอาดสะอ้างเนาะ แล้วก็ความปลอดภัย และเวลาที่เกิดปัญหาอะไรนะทุกคน คนไทยเขาก็จะให้ความร่วมมือช่วยเหลือชาวต่างชาติ หรือว่านักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวในประเทศไทย คือเราดูง่ายๆ เลยจากที่หลายๆ คนที่ได้ดูนะคะ ในการท่องเที่ยวที่ในฝั่งไทยเนาะ ก็จะมีคอมเมนต์ซึ่งไปในทางที่บวก ให้กำลังใจ ให้คอมเมนต์ให้ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวในไทยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีปีใหม่ชาวต่างชาติ และชาวไทยเองเขาก็จะให้พลังบวก ซึ่งหลายๆ ช่องทางเลย เห็นไหมคะ ทั้งที่ไม่ได้ไป คนไทยเขามีน้ำใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะทุกคนค่ะ บ่ว่าจะทั้งที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็ไม่ได้อยู่ตรงหน้าเนาะ เขาก็จะให้ความสำคัญในการที่มาเที่ยวไทย และหนำซ้ำนะ อย่างที่แพรวาได้พูดไปค่ะ เรื่องอาหารการกินและเรื่องการอำนวยความสะดวกเนาะ ถ้าเราไปเที่ยวไหนและเรามีอาหารการกินที่สะดวกสบาย ที่อยู่สะดวกสบายและความปลอดภัยนี่คือเลิศเลยค่ะ ใครๆ ก็อยากจะไปเนาะ ขนาดว่าคนลาวด้วยกันเองแท้ๆ เนี่ย เวลาที่กลับมาเยี่ยมบ้านเนี่ย ในช่วงสงกรานต์ เราก็ยังจะถามไถ่กันว่า สงกรานต์นี้จะไปเที่ยวไหน ไปเล่นที่ไหน เราก็จะถามทักถามกัน แต่หลายๆ คนก็จะพูดในเสียงเดียวกันว่า กลับมาที่ลาวเนี่ย หรือกลับมาที่บ้านเกิดของตัวเองเนี่ย เราจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอก เพราะว่าหลักๆ เลยไม่รู้ว่าจะไปไหน มันไม่สะดวกสบาย แล้วมันไม่สนุก มันร้อนทุกคนเนาะ แล้วหนำซ้ำเวลาที่เราไปเนี่ย อาหารการกินเราก็อยากจะกินอะไรที่มันสดชื่น มันก็น้อยมากที่จะมีให้เราได้กินได้ใช้นะทุกคน ก็เลยหลักๆ ก็คือมาอยู่กับครอบครัว บางคนก็มาอยู่กับพ่อแม่ ขอพรจากพ่อแม่ อันนี้คือเป็นประเพณีทางฝั่งทางที่บ้านน้องแพรวาเนาะ ซึ่งทางที่ไทยนี่คือเที่ยวก็คือเที่ยวสนุกแล้วเที่ยวเต็มที่ แล้วก็ได้ดูผู้คนเยอะแยะมากมาย เล่นน้ำแบบสนุกสนาน คือมันของจริงทุกคน เราปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะ อันนี้หลายๆ คนก็จะรู้เลยว่านี่แหละค่ะ เวลาที่เจอแบบนี้นะ กลัวมากๆ เลย เขาบอกว่ากลัวจะมีการเคลมในประเทศเพื่อนบ้านเนาะ ยกตัวอย่างก็คือชาวเขมรที่ชอบเคลมวัฒนธรรมอย่างสวยงามในไทยที่เขาจัดขึ้นมานะทุกคน เราก็ต้องเตรียมดู ว่าปีนี้เขาจะเป็นยังไง เพราะว่าล่าสุดเขาชิงจัดงานก่อนไทยไปแล้วทุกคน อยากจะให้สงกรานต์ในเขาเนี่ยมีการครึกครื้น มีการโปรโมทว่า โอ้โห นี่เขาจะจัดยิ่งใหญ่นะ แต่สุดท้ายเป็นยังไงล่ะทุกคนคะ ไทยแค่เปิดนิดเดียว โอ้โห ต่างชาติหนาแน่นมาก อันนี้คือเขาจัดเฉพาะคนเขาเอง ซึ่งถ้าจุดไหนที่มันดีและเพอร์เฟกต์เนาะ สมบูรณ์อะ ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> อย่างเช่นที่ไทยเนาะ ก็จะมีหลายๆ คนโปรโมทให้เขาโดยที่ไทยแค่จัดงานตามประเพณี ตามความเหมาะสมของเขา แต่ว่าคนที่นำไปเผยแพร่นะทุกคน ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ แล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์หลายๆ ท่านเลยเนาะ นั่นเองทุกคน ของดีไม่จำเป็นต้องโฆษณา ก็มีคนนำไปพูดถึงแล้วก็ไปเผยแพร่บอกต่อๆ กันไปเนาะ โดยไม่จำเป็นต้องไปเคลมของใครเนาะจ้ะ โอเคนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังคะ คลิปนี้ EP นี้แพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะ รับชมรับฟังแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย ขอบคุณ FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะจ้า สบายดีปีใหม่วันสงกรานต์เด้อจ้า สวัสดีค่ะ